สวัสดีครับ ไม่เด็กชายวัฒน์พีเคครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามคุณครูนะ คำถามที่เราดูเรื่องหมูสามตัวเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวมาคำถามที่หนึ่งอ่ามองกล้องมองกล้อง นิทานเรื่องนี้มีสัตว์ อะไรบ้าง
มีลูกหมูกับหมาป่า
ลูกหมูกับหมาป่านะครับข้อที่สองครับในนิทานมีบ้านทั้งหมดกี่หลัง
สามหลัง
ไหนสามหลังเท่าไหนทำมือสิ โอเค บ้านหลังไหนที่แข็งแรงและปลอดภัยที่สุดครับ
บ้านอิฐ
บ้านอิฐบ้าน
ปูน
โอเคข้อที่สี่นะคราวนี้ยากมากจะตอบแล้วนะ
โอเค
ถ้าเด็กๆอยากสร้างบ้านเด็กๆอยากสร้างบ้านแบบไหน
เออสร้างบ้าน ปูน
ปูนอิฐเพราะมันทำไม
แข็งแรง
โอ้ very good ปรบมือให้ตัวเองหน่อยปรบมือให้ตัวเองไง
อย่ามาก very good
เยี่ยมมากอ๋อ very good ต้องยกมือ